กูปวดตด
อีส้ม มึงจะมาตดไม่ได้นะมึงพูดมาสามคนจะมาตายเพราะเสียงตดมึงไม่ได้กูตบมึงนะ
ผมหวังว่าเราจะทำงานกันได้อย่างราบรื่นนะครับ
นี่คุณกำลังขโมยสินค้าบริษัทนะ
แต่คนหมู่นั่นเขาคือญาติคือพี่คือน้องของข่อยข่อยสิไปสู่คนใต้บ่ได้
พี่แอร์เสียครับ สะดวกเข้าประตูหลังไหมล่ะครับ
สูงอีกนิดได้ไหมอะช่าง ตรงนั้นแหละช่าง อย่าให้เหลือมุมอับนะคะ
สินค้ายังจัดไม่เสร็จสินค้ายังไม่พร้อมขาย แล้วนี่ยังมีกิจกรรมการเต้นด้วยเหรอครับ
อุ๊ยด้วยจิตวิญญาณคนอีสานมันสิเก็บอาการบ่อยู่ค่ะ
CF กันมารัวๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาแล้ว คุณอ้อม คุณอุ๋มอิ่มคุณ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย เล่นแบบไม่มีจิตวิญญาณเลย เอามานี่
ทำไมไม่ไปขานบทนาค เสือกมาเล่นดนตรีอยู่นี่เอง
ป้าสมใจกำลังจะบอกคุณอิดว่า เด็กเด็กดื่นๆอย่าไปใส่มาใส่คนเดียวค่ะผีปอบอีสานมันหลายแห้งค่ะ
เดี๋ยวมึงเจอกู
ป้าแวนเดอร์ฟิลเลียด
จะกินไข่เจียวเหรอ หล่อลื่น โอ๊ย นั่นไม่ใช่ผี แล้วมึงก็ยังไม่ใช่พระ
โอ้